หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพิษโสภารามนะครับตามมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับเนี่ยเหลือจะคันหนึ่งครับเฮ้
ใช่ครับ
คันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นรถสิบล้อนะครับนำปลานะครับ เป็นลูกปลาที่จะนำมาปล่อยนะครับถุงละหนึ่งร้อยตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่า บนรถคันนี้บรรทุกได้เท่าไหร่นะครับ เด้อนะครับลงไปแล้วสามรถสิบล้อนะครับอันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ ญาติโยมก็กำลังรอนะครับที่จะลำเลียงปลานะครับไปสู่ ลำน้ำนะครับแต่ว่าด้วย <laughs> หนทางมันเละเหลือเกินนะครับ นี่นะครับเวลาจะเดินต่างๆนี่รองเท้าใส่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้นี่นะครับนี่นะครับ
ลบลบ ลบ
มีญาติมีโยมนะครับ หลบรถสิบล้อเด้อนะครับ โอ้แสดงว่ายืนผิดที่แล้วนะครับกับผมอาตมาภาพนี่นะครับ นี่นะครับรถสิบล้อนะครับ คันสุดท้ายคันที่สี่นะครับที่ลำเลียงปลานะครับมาเพื่อจะได้เตรียมที่จะปล่อยนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณท่านคุยให้ฟังนะครับว่าไปซื้อ นะครับสั่งมาที่ยโสธรบ้างประมงยโสธรนะครับ อำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษนะครับแต่ว่าได้มากสุดนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ยโสธรนะครับ เด้อนี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ ใส่รองเท้าไม่ได้นะครับมันเละนะครับถนนก็เลย นี่นะครับญาติโยมกำลังรวมตัวกันใหม่นะครับเพื่อจะได้นำปลาไปปล่อยนะครับ ขนไปแล้วหนึ่งอ่าสามรถสิบล้อนะครับนี่เป็นคันที่สี่นะครับ เด้อ พระเดชพระคุณนะครับกำลังประชาสัมพันธ์นะครับ <laughs> กำลังประชาสัมพันธ์นะครับ เด้อ ญาติโยมนี่เดิน ย่ำถนนจนเป็นเลนเลยนะครับ กำลังรอที่จะนำปลาลงจากรถนะครับ
อ่าเข้าแถวแล้วตัวนี้นะเข้าแถวเข้าแถว
กับผมอาตมาภาพเตรียมตัวมาไม่ถูกนะครับ
เข้าแถวแล้วตัวนี้นะนักเรียนเข้าแถวแล้วตัวนี้นะ
เด้อนะครับ นู่นนะครับกำลังจะเปิดเอาปลาออกมานะครับ
อ่าเข้าแถว ผู้ใดอยากเป็นนักเรียน
นี่เป็นนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเด้อนะครับนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ
ย้อนยุค ตำรวจทหารนี่จะได้คืนคืนตัวนี้ ผู้แข็งแรง
หนูน้อยนะครับมาช่วย
คืนผู้แข็งแรงเลย
นำปลานะครับ <laughs> ทั้งเล่นทั้งทำนะครับ
เกี่ยวที่ไทยอีหลีแล้วตัวนี้นะ อ่าเกี่ยวที่ไทยแล้วตัวนี้ เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายตอนนี้
นะครับเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเด้อนะครับคงจะมีอีกปีหน้านะครับ พระเดชพระคุณบอกว่าถ้าโควิด สิบเก้า หมดไปนะครับจะเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าจะบริหารจัดการให้ง่ายกว่านี้นะครับ
อ่าผู้ใดบ่ได้เป็นเสียใจด้วยตัวนี้เด้อ รอบปีหน้า
นะครับ
หลังจากนี้ไปอีกบ่โดน โควิดหมดสิไปล้านโตได้นี่นะ
นี่ โชคดีมีแต่ลูกชาวไร่ชาวนานะครับเลยไม่กลัวโคลนนะครับ
แต่ว่า
เลยไม่กลัวขี้โคลนนะครับ
แต่ว่าล้านโตนี่สิไปหาหมองไม่ดอกตอนนี้ อ่าก็มากปานนี้ตอนนี้
เดินย่ำเดินย่ำไปย่ำมานี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับ
ยกหลังจากไปอยู่ในล้านตัว
ถึงล้มก็ไม่เจ็บเด้อนะครับเพราะว่ามีแต่ขี้โคลนแล้วนะครับ
ก็ง่ายๆดอก เอาเขาแถวได้ตอนนี้นะเขาแถวเขาแถวตอนนี้
ขออนุญาตออกไปทางนอกซะเนาะจังบ่ขวางทางเนาะ อืม
จะได้เห็นบรรยากาศ
ครับ เด้อกับผมอาตมาภาพตั้งแต่มีชีวิตเกิดขึ้นมานะครับก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
อ่า เอาต่อมาต่อมาโอ้เข้ามา
เลยอยากเก็บภาพให้ญาติโยมได้ดูได้ชมนะครับ
อ่า โอ้
ญาติโยมทางวัดบ้านเก่าบอนะครับ
รู้หอดเจ้าก็ยังมีเนี่ย
ผู้ที่ไม่ได้มานะครับจะไปเปิดให้ญาติโยมฟัง
กรรมฐานหอดเจ้ากันเนี่ย อ่า
ได้ดูได้ฟังทางโน้นนะครับ
ตอนนี้อ่ามาดูด้วยตรงนี้เด้อเข้าแถวด้วยกันเด้อ
นี่นะครับ
จัดแถวจัดแถว
พระเดชพระคุณดูแลเองเลยนะครับทั้งมาจัดแถวทั้งมาเตรียมนะครับ
เอาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ขั้นสุดท้ายตอนนี้ขั้นสุดท้ายอีหลีตอนนี้นะ
นะครับผู้มีบารมีมากนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรนะครับเป็นผู้เลือกด้วยตัวเองนะครับเลือกหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับมาดูแล
เอาขั้นสุดท้ายแล้ว
วัดวาพระศาสนานะครับวัดพิโสภารามนะครับกับผมอาตมาภาพสมัยนั้นก็อยู่ด้วยนะครับ เห็นหลวงพ่อใหญ่นะครับนำพาหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับเมื่อก่อนยังเป็นพระมหาชอบนะครับ พระอาจารย์ท่านมาปฏิบัติธรรมที่วัดพิษนี่นานนะครับหลังจากนั้นก็ไปเดินธุดงค์นะครับไปประพฤติปฏิบัติธรรมในสถานที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับจนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับเรียกตัวมานะครับให้ดูแล งานห้องกรรมฐานนะครับงานเผยแผ่ตลอดถึงงานปริยัตินะครับแต่ว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับเอาไปเอามาก็เหลืองานทางห้องกรรมฐานนะครับช่วยสอนกรรมฐานแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับ จากนั้นก็ได้รับมอบหมายนะครับเป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ ดูแลมรดกธรรมทั้งส่วนของปริยัติและปฏิบัตินะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เด้อ แดดร้อนเหลือเกินนะครับ <coughs> นะครับ อยากให้ญาติโยม ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ใกล้ก็ดีที่ไกลก็ดีนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ดูได้ชมนะครับได้ชมบรรยากาศ ของญาติของโยมนะครับ แต่ว่าตอนนี้สายลำเลียงค่อนข้างจะติดขัดนะครับแต่ว่าปลา ยังเต็มรถอยู่เลยนะครับแดดก็ร้อนนะครับ เด้อนะครับ ให้ชีวิตสรรพสัตว์เป็นทานนะครับไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่ากับชีวิตนะครับเราจะให้ข้าวให้น้ำให้โภชนาหารต่างๆนานามันก็อิ่มอยู่นะครับแต่ว่ามันอยู่ต่อไปไม่ได้ไม่เหมือนให้ชีวิตนะครับ เด้อนะครับ แม้จะมีทรัพย์เป็นร้อยล้านนะครับถ้าอยู่ไม่ได้นะครับถ้าจะตายมันก็ไม่มีค่านะครับ แต่ว่าถ้าสามารถสืบต่ออายุไปได้นะครับก็สามารถมีความสุขต่อไปได้นะครับโอ้ เด้อ
แถวขาดแล้ว อ่าซอยกันซอยกัน
เป็นคันที่สี่นะครับ สามรถสิบล้อแล้วนะครับที่นำ
ขาดเราขยายขยายมาอีกทางครูบาอาจารย์มาซอยกัน
ปลามาส่งนะครับ
อ่าทางไม่
พระเดชพระคุณกำลังประกาศประชาสัมพันธ์นะครับเรียกญาติโยมนะครับ
ออกทางญาติทางโยม ซอยกันมานี่เด้อ
มาช่วยกัน
อ่า
นะครับนำปลาไปไว้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ
ซอยกันหาบหาบซอยกันดึงมานี่เด้อ
โชคดีมีคุณตาคุณยายที่ทำไร่ไถนานะครับ ไม่กลัวขี้ตมขี้โคลนนะครับ ลุยได้ทุกโอกาสโอกาสนะครับ เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนาใครมาขนปลาวันนี้ขอให้ร่ำให้รวยให้สวยให้งามเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ทุกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ขยับขยับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาทางทางรถด้วย
อนุโมทนาใครมาขนปลาขอให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
ขยับขึ้นมาเด้อ
ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
ขึ้นมาช่วยกัน
อ
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
นะครับ แดดร้อนนะครับแต่ว่าญาติโยม
ถ้าเราสามัคคีกัน
<laughs> ก็ยังสู้อยู่นะครับ โน่นนะครับสายยาวไปถึงโน่นนะครับ
แต่คิดขึ้นมาเดี๋ยวเราทำได้หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันนิดนึงนะ
ต้องรอ นะครับมีผู้มาบริหารจัดการนะครับเพื่อจะให้การลำเลียงสะดวกสบายพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ่อชะนิงนะครับแต่วันนี้มาอยู่ที่วัดพิโสภารามก่อนนะครับ
ยังยังยังไม่เชื่อมกันต่อกลางไม่อีกขยับไม่อีก ขยับมาขยับขึ้นไปขยับขยับขึ้นขึ้นไปทางรถขยับขึ้นมา
ปลาตัวเล็กๆนะครับ มี
ขยับขึ้น
คนแย้งนะครับบอกว่าปล่อยปลาตัวเล็กๆนะครับ
ขยับขยับ
มันจะเป็นอาหารของปลาตัวใหญ่นะครับ เด้อสมัยกับผมอาตมาภาพนะครับสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับเคยเอาปลาไหลไปปล่อยนะครับ
ไม่น่า
ปลาไหลสิบตัว
มาตอบ
ปลาไหลสิบตัวปลาหมอห้าตัวนะครับไปปล่อย
ขยับขึ้นมา
ปรากฏว่าปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ปลาสวายไม่รู้มาแต่ไหนนะครับกินปลาไหลหมดไปทั้งสิบตัวเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับ อธิษฐานนะครับก่อนจะปล่อยว่าขอให้การสอบของพระข้าพเจ้าลื่นไหลเหมือนกับปลาไหลนะครับอย่าได้มี อุปสรรคอันใดมาข้องมาคามาติดมาขัดนะครับแต่ว่าผล สอบออกมาปรากฏว่าสอบได้จริงๆนะครับเด้อเราตั้งใจจะปล่อยเขานะครับ อยากให้เขาเป็นอิสรภาพอยากให้เขาเจริญเติบโตก้าวหน้านะครับมีความสะดวกสบายมีความสุขนะครับ อยากจะให้ชีวิตเป็นทานนะครับ อานิสงส์มันได้ตั้งแต่เราตั้งใจแล้วนะครับปุพพเจตนา เจตนาเบื้องต้นของการทำบุญนะครับตั้งแต่เราตั้งใจนะครับ เราขวนขวายนะครับในการจัดในการหาในการทำในการทำแบบนี้นะครับ มันจะเรียกว่ามุญจนะเจตนานะครับ ขณะที่เราปล่อยก็ดีขณะที่เราทำทุกอย่างอยู่นี้นะครับ บุญเกิดแล้วนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับอปราปรเจตนานะครับเราทำบุญไปแล้วหลายวันนึกขึ้นมาได้นะครับ เมื่อปีนั้นนะเราไปปล่อยปลาที่วัดพิษโสภารามนะครับปลาเป็นร้อยตัวล้านตัวพันตัวแสนตัวนะครับ ระลึกนึกถึงมาแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจนะครับเรียกว่าอปราปรเจตนานะครับบุญจะได้มากได้น้อยก็อยู่ด้วยสามเจตนานี้นะครับ เด้อ ขออนุญาตเดินไป ด้านโน้นนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ บางคนก็มากางร่มให้กันนะครับ <laughs> ว่าจะเดินผ่านไปก็มีแต่ขี้โคลนนะครับ <laughs> ว่าจะเดินผ่านไปก็ลำบากนะครับก็อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเด้อนะครับถ่ายภาพเอาไกลๆนู่นนะครับญาติโยมนะครับ แต่ว่าโชคดีโทรศัพท์มันมีแบบซูมนะครับ สามารถซูมไปไกลๆได้นะครับ ทั้งญาติทั้งโยมทั้งแม่ขาวแม่ชีนะครับภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับช่วยกันวันนี้เป็นวันคล้าย วันเกิดนะครับอายุวัฒนมงคลห้าสิบสามปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับผู้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรเลือกให้เป็นผู้ทำหน้าที่นะครับดูแลมรดกธรรมแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ พอ นี่นะครับหลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ยนะครับมารับตำแหน่งก็เจริญก้าวหน้ามานะครับวัดขยายออกมานะครับจนเลย ขอบสระมาถึงขนาดนี้นะครับเด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ดูได้ชมนะครับ ปรากฏติดก่อนนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อน